你好，สวัสดีค่ะทุกคน你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起来学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะ นักเรียน วันนี้เราเรียนบทที่ 8 นะคะ第八课บทที่ 8 นะคะ บทที่8เนื้อหาคือ我最喜欢古典音乐ฉันชอบเพลงโบราณที่สุด ตอนนี้เรามาดูคำศัพท์นะคะ生词โอเค ตอนนี้เด็กๆอ่านคำศัพท์ตามเหล่าชื่อนะคะ古典古典古典โบราณ最最最ที่สุด好听好听好听ไพเราะ卡拉 OK 卡拉 OK 卡拉 OK คาราโอเกะ流行流行流行นิยม呵呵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 อันนี้เสียงเฮ้อเฮ้อนะคะ <laughs> 唱歌唱歌唱歌ร้องเพลง总是总是总是มักจะ恐怖恐怖恐怖น่ากลัว套套套ชุด音响音响音响เครื่องเสียง请请请เชิญ来来来มา刚刚刚刚刚刚เพิ่งจะจางจางจางแผ่น新新新ใหม่专辑专辑专辑อัลบั้ม网上网上网上อินเทอร์เน็ต极了极了极了อย่างยิ่ง钢琴钢琴钢琴เปียโน 自弹自唱自弹自唱自弹自唱เล่นเองร้องเอง动作动作动作ท่าทาง真棒เก่งมาก ตอนนี้เราเปิดหนังสือหน้าที่ 64 นะคะ เรามาดูบทเรียนค่ะ หนังสือหน้าที่ 64 นะคะทุกคนโอเค อ่านตาม老师นะคะ你喜欢听什么音乐？古典音乐最好听，我最喜欢。听说中国人很喜欢卡拉 OK。是啊，卡拉 OK 在我们那很流行。你们不喜欢吗？呵呵，我只喜欢在洗澡的时候唱歌。我妹妹总是说，听你唱歌像看恐怖电影一样。我爸爸买了一套很棒的音响，要不这个周末我请你们来我家听音乐、唱歌吧。我刚刚买了一张王力宏的最新专辑，你请大家一起去你家听听吧。好，我在网上听了他的 MP3，棒极了。对了，我能用你家的钢琴自弹自唱吗？我的天，那不是像看动作电影和恐怖电影一样吗？โอเค งั้นเรามาเขียนคำแปลเลยนะคะทุกคน คุณชอบฟังเพลงอะไร คุณชอบฟังเพลงอะไร เพลงโบราณไพเราะที่สุด ฉันชอบที่สุด เพลงโบราณไพเราะที่สุด ฉันชอบที่สุด ไม่งั้นก็ เพลงโบราณเพราะที่สุด ฉันชอบที่สุด ได้ยินว่าคนจีนชอบคาราโอเกะมาก ได้ยินว่าคนจีนชอบคาราโอเกะมาก ใช่แล้ว คาราโอเกะอยู่ที่พวกเรานั่นนิยมมาก ใช่แล้ว คาราโอเกะอยู่ที่พวกเรานั่นนิยมมาก พวกคุณไม่ชอบหรอ พวกคุณไม่ชอบหรอ เฮ้อเฮ้อฉันชอบแต่เวลาอาบน้ำร้องเพลง เฮ้อเฮ้อฉันชอบแต่เวลาอาบน้ำร้องเพลง น้องสาวฉันมักจะพูดว่า ฟังคุณร้องเพลงก็เหมือนดูหนังน่ากลัว น้องสาวฉันมักจะพูดว่า ฟังคุณร้องเพลงก็เหมือนดูหนังน่ากลัว พ่อฉันซื้อแล้วเครื่องเสียงหนึ่งชุดยอดเยี่ยมมาก ไม่งั้นวันหยุดสัปดาห์นี้ ฉันเชิญพวกคุณมาบ้านฉันฟังเพลงร้องเพลงเถอะ พ่อฉันซื้อแล้วหนึ่งชุด พ่อฉันซื้อแล้วเครื่องเสียงหนึ่งชุดยอดเยี่ยมมาก พ่อฉันซื้อเครื่องเสียงหนึ่งชุดยอดเยี่ยมมาก ไม่งั้นวันหยุดสัปดาห์นี้ ฉันเชิญพวกคุณมาบ้านฉันฟังเพลงร้องเพลงเถอะ ฉันเพิ่งซื้ออัลบั้มอันใหม่ของหวังลี่หงหนึ่งแผ่น ที่นี่หวังลี่หงคือชื่อคนนะคะ ชื่อดาราชื่อดาราของประเทศจีนนะคะ หวังลี่หง โอเค ทั้งหมดอันนี้แปลว่า ฉันเพิ่งซื้ออัลบั้มใหม่สุดหนึ่งแผ่นของหวังลี่หง ฉันเพิ่งซื้ออัลบั้มใหม่สุดหนึ่งแผ่นของหวังลี่หง คุณเชิญทุกคนไปบ้านคุณฟังด้วยกันเถอะ คุณเชิญทุกคนไปบ้านคุณฟังด้วยกันเถอะ โอเค ดี ฉันเคยฟัง MP3 ของเขาที่อินเทอร์เน็ตแล้ว ยอดเยี่ยมจริงๆ โอเค ดี ฉันเคยฟัง MP3 ของเขาที่อินเทอร์เน็ตแล้ว ยอดเยี่ยมจริงๆ ใช่แล้ว ฉันสามารถใช้เปียโนบ้านคุณเล่นเองร้องเองได้ไหม ใช่แล้ว ฉันสามารถใช้เปียโนบ้านคุณเล่นเองร้องเองได้ไหม โอ้พระเจ้า งั้นไม่ใช่เหมือนดูหนังน่ากลัวหนังท่าทางกับหนังน่ากลัวหรอ โอ้ข้าพเจ้า งั้นไม่ใช่เหมือนดูหนังท่าทางกับหนังน่ากลัวหรอ โอเค เสร็จแล้วนะคะ งั้นทั้งหมดอ่านตาม老师รอบนึงนะคะ你喜欢听什么音乐？古典音乐最好听，我最喜欢。听说中国人很喜欢卡拉 OK。是啊，卡拉 OK 在我们那很流行。你们不喜欢吗？呵呵，我只喜欢在洗澡的时候唱歌。我妹妹总是说，听你唱歌像看恐怖电影一样。我爸爸买了一套很棒的音响，要不这个周末我请你们来我家听音乐、唱歌吧。我刚刚买了一张王力宏的最新专辑，你请大家一起去你家听听吧。好，我在网上听了他的 MP3，棒极了。对了，我能用你家的钢琴自弹自唱吗？我的天，那不是像看动作电影和恐怖电影一样吗？บทนี้ยากนิดหน่อยนะคะ เด็กๆต้องทบทวนหลายรอบนะคะ ดูวิดีโอ老师แล้วก็ทบทวนหลายรอบนะคะ โอเค การบ้าน คัดคำศัพท์หนึ่งครั้งนะคะ พินยินตัวจีนภาษาไทยนะคะ คัดเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในไลน์เขียนชื่อ แล้วก็ส่งให้老师นะคะ下课再见เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ。